ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้น หลายๆคนมีเกณฑ์โยกย้ายย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพนอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ระวังมีปัญหานะคะ ไม่สบายนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนนะคะ กับอะไรหลายๆอย่าง คุณเป็นคนที่อาจจะหลายๆคนเป็นเสาหลักของครอบครัวที่จะต้องดูแลทุกคน ช่วงนี้คุณกำลังคิดอยากจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านหรือจะสร้างบ้านหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ คิดจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะ ระวังน้ำรั่วน้ำซึมหลังคารั่วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องดูดีๆ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือโคกระบือนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะ และเดินทางไปไหนระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและก็สุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีชมพู สีขาว สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ